นตกหน่อไม้ยาวไวพี่น้อง มึงดู นี่ นี่ กอข้างในก็มีค่ะ หน่อข้างใน บ่หักได้ตัด นี่ นี่ค่ะ หน่อไม้ยาว แต่ก็ดี ถ้าปกตินี่ก็อีบ่พอเอาจ้ะ เขาก็อีสั้นอยู่ประมาณนี้ ถ้าสั้นส่ำนี้ มื้ออื่นมายาวส่ำนี้เลยจ้ะ นี่ยาว ยาวแบบนี้เลย เขายาวไว อย่างอ่อนค่ะ ถ้าฝนตกก็สิดีแบบนี้ หน่อไม้ก็อ่อนดีคัก ในมื้อที่ฝนตก ตกปานใดเฮาก็มาคือเก่าจ้า เป็นชีวิตประจำวัน แบบนี้เว้นไม้บ่ได้เลยนะจ๊ะ เขายาวแล้ว ถึงเวลาเฮาก็ต้องมาเอา นอกจากน้ำท่วม ถ้าฝนตกซื่อๆ บ่มีปัญหา ฝนก็รินอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าบ่แฮงจ้ะ มีพี่มีน้องถามว่าเป็นหยังคือบ่เบิดจักเทื่อ นี่มันมีหลายกอพี่น้อง กอนี้ กอนี้ได้หน่อหนึ่ง กอนี้บ่มีหน่อ กอหั้นก็มีหน่อ ประมาณนี้นะจ๊ะ เนี่ย กอนี้ยังไม่ยาวเราก็ไม่ได้ มื้อหน้ามาเฮาก็ได้กอนี้ สลับเปลี่ยนกันไปแบบนี้เลยจ้า คือกอนี้เลยจ้า มารอบแล้วนี่เฮาก็บ่ได้กอนี้ มารอบนี้เรามี เฮาก็ได้สับกอนี้จ้า เขาก็อีซีสลับกันอยู่แบบนี้น่ะ เทื่อกอนี้มี กอหน้าบ่มี ประมาณนี้ เอาหลายกอว่าเนาะพี่น้อง เขาก็เลยยังบ่ทันได้เบิดเทื่อจ้ะ จะฟ้าวให้เบิดไวหลายพี่น้อง บ่มีรายได้อีหยังจ้า มีตั้งแต่ ช่วงนี้กะมีแต่หน่อไม้นี่นะ โอ้ย หน่อใหญ่มากค่ะ อย่างใหญ่ โอ้ย กอนี้หน่อใหญ่คัก สองหน่อนี่จ้ะ ใหญ่ ใหญ่ค่ะ เข้าสวนไผ่มื้อฝนตกก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง หมายถึง ฝนตกก็สิเป็นตมเป็นน้ำ